ดีครับพี่น้อง ตอนค่ำออกมาหาต่อ นกเขากินแรงครับ แต่ว่าหัน ได้ยินเสียงนกตูมห้องเลยเอาลำโพงไปไว้พุ่นครับ พูน นกเป็ดกับมาเพราะนกเป็ด สามสี่ตัวอยู่ ทดลองชมครับพี่น้อง นกเป็ดคู่นึงพี่น้อง หัวตัวนี้หัน หัวย่างเข้าไปอีก ย่างเข้าไปนี่ เออภาพสองเลยวันพี่น้องเอ้ย เอียดจื้อ เออ ฟุกเถอะวะ พูดพูด ตัวหนึ่งถือหัวตัวหนึ่งถือข้อคือ ตัวนี้ถือหัว ตัวนี้คือถือข้อขึ้น อยากจะหาตัวกัน นัดเดียวสองตัว พุ่นนกตุ้มก็ห้องสวดสวดอยู่พุ่น บ่เขาจักเถื่อ สองตัวหนึ่งไล่หยอกกันมานี่ข้างน้องสานี่โอ้ นกหลายตัวอยู่ครับ พุ่นพุ่น พี่น้องได้ยิน เสียงบ่ มันบ่เห็นตัว บ่เขาจักเถื่อ หานกเป็ดก่อน โอ้ย มันครับมัน หันตัวหนึ่งหันตัวหนึ่ง เฮ็ดได้ล่ะสิเอาได้บัด เดี๋ยวหาวิธีเอาก่อนพี่น้อง ตัวหนึ่งถือหัวตัวหนึ่งถือคออีหลีพี่น้อง โอ้ยเมื่อยสัวสิเอาขึ้นได้ สองแต้มครับ เก้าเหรอครับพี่น้อง วันนี้ค่ำแล้วจะเป็นตกดินพอดี ตอนนก จอบนกเป็ดกะ บ่ลงครับ มาจอบ หาตอนนกเขากะ บ่ขันตอบเลย คลิปนี้ก็ มีสองแต้ม คือสิได้กลับแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามรับชมครับ ให้โชคให้มันให้อยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ